จูน เพ็ญชุลีเคลื่อนไหวสะดุ้งมาก หลังหนุ่มกะลาลบภาพคู่ออกจากเฟซบุ๊ก ต้องบอกว่าล่าสุดจูน เพ็ญชุลีนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังสามีนักร้องดังหนุ่มกะลาได้ลบรูปคู่ออกจากเฟซบุ๊ก จากกรณีที่ก่อนหน้านี้จูน เพ็ญชุลีที่ได้ยื่นฟ้องบุคคลที่ 3 เรียกค่าทดแทน 10 ล้านบาท โดยเมื่อ 28 สิงหาคม ทางด้านทนายชัยพัฒน์ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความว่า คดีไม่สามารถเจรจาไกล่เกลี่ยได้ เพราะตัวคู่กรณีไม่มา โจทก์กล่าวอ้างว่าจำเลยได้แสดงตนโดยเปิดเผยในทำนองชู้สาวกับสามีโจทก์จึงมีสิทธิ์เรียกค่าทดแทน 10 ล้านบาท จำเลยให้การต่อสู้ว่าจำเลยเป็นแค่แฟนเพลงของสามีโจทก์ไม่ได้แสดงตนโดยเปิดเผยกับสามีโจทก์ในทำนองชู้สาว เป็นการกล่าวอ้างลอยๆ โจทก์คาดเดาไปเอง โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์เรียกค่าทดแทน เมื่อคดีไม่สามารถตกลงกันได้ จึงต้องมีการเลื่อนไปสืบพยานกันในวันที่ 15-17 พฤศจิกายน 2566 ต่อไป เปิดหลักฐานกันให้ศาลตัดสินครับ ศาลเท่านั้นคือผู้ตัดสิน แพงที่ไม่ต้องพยายาม ทนายชัยพัฒน์ หลังจากนั้นก็ทำเอาชาวเน็ตต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อจู่ๆหนุ่มกะลา นั้นได้ลบภาพคู่จูน เพ็ญชุลีออกจากเฟซบุ๊ก โดยทางด้านหนุ่มกะลาออกมาไฮไลท์เฟซบุ๊ก หลังอีกฝ่ายขึ้นศาลร้องบุคคลที่ 3 เป็นจำนวนเงิน 10 ล้านบาท และล่าสุดจูน เพ็ญชุลีนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังสามีนักร้องดังหนุ่มกะลา ได้ลบรูปคู่ออกจากเฟซบุ๊ก โดยเธอนั้นได้แชร์ข้อความเจ็บจี๊ดว่า ความเงียบไม่ใช่ความพ่ายแพ้เสมอไป บางคนที่เราไม่ได้ตอบโต้ ไม่ยุ่งด้วย ไม่ใช่เรายอมแพ้ แต่อาจจะหมายถึงเราไม่ให้ค่า เรามองเขาไม่มีราคา รู้สึกรังเกียจเกินกว่าจะเสียเวลาชีวิตด้วย เสียงเห่าของเธอไม่ได้มีคุณค่าขนาดนั้น จงอย่าสำคัญตัวเองผิด